อ่ะหนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับ ผมนายอภินันท์ยูโซะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส วันนี้เราจะนำเสนอทุกท่านนะครับ มาพบกับ ทุเรียนไอจาดา ทุเรียนเงินล้านนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนที่ผลิต ทุเรียนคุณภาพนะครับ ทุเรียนหมอนทองส่งต่างประเทศนะครับ ประเทศจีน วันนี้เราได้รับเกียรติจากประธานสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนจังหวัดนราธิวาสนะครับคุณมะบักรีเจเลาะนะครับ มานำเสนอการผลิตทุเรียนคุณภาพครับ
สวัสดีครับ ผม ชื่อนายมะบักรีเจเลาะเป็นประธานสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนจังหวัดนราธิวาส ขอเล่าความเป็นมาในการทำทุเรียนคุณภาพ เดิมทีนั้น การทำสวนภาคใต้ตอนล่าง ก็คือ เราจะไม่ค่อยดูแล อย่างเช่นการให้ปุ๋ย เราให้ปีละครั้ง ก็อย่างมากก็ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก พอหลังจากเรา ได้เรียนรู้กระบวนการทำทุเรียนคุณภาพนั้น ก่อนหน้านั้น ทางทาง กลุ่มเราคือยังยังไม่ได้เป็นกลุ่มแค่เป็นกลุ่มในวงน้ำชาคือเป็นกลุ่มเล็กๆเรามาคุยกันถึงถึงปัญหาว่าเอ๊ะทำไม ทุเรียนใต้เรานั้น ราคาต่ำกว่าภาคตะวันออกจึงจึงได้ ไปคุยกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอรือเสาะเพื่อขอความรู้และและได้จัดตั้งกลุ่ม แปลงใหญ่ทุเรียน ในปี หกสิบ หลังจากนั้นกลุ่มเราก็ได้เริ่ม ขั้นตอนการผลิตทุเรียนคุณภาพ ไปดูงานจาก แปลงที่เขาประสบความสำเร็จ
ครับต่อไปนะครับก็จะสอบถามคุณมะบักรีนะครับ ถึงขั้นตอนการปลูกทุเรียนหมอนทองคุณภาพนะครับ เริ่มปลูกยังไงครับที่นี่
ที่นี่โดยส่วนใหญ่ เราจะใช้เม็ดทุเรียนบ้าน ขุดหลุมแล้วก็เอาเม็ดทุเรียนบ้าน ฝัง อพอโตสักประมาณหัวแม่มือ ก็จะทำการเสียบข้าง แล้วเม็ดทุเรียนบ้านที่ที่ ที่เราใช้ของสวนเนี่ยจะเอามาจากต้นพันธุ์ที่มีอายุ เกินร้อยกว่าปีอย่างเช่นทุเรียนสามร้อยปีเราก็จะเอาเม็ดมา ใส่ ลงหลุมแล้วก็พอโตแล้วเสียบข้าง ครับเพื่อเพื่อเป็นตอพันธุ์ ถ้าสังเกต ทุกต้นเกือบทุกต้นจะไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าเพราะว่าเราได้ใช้เม็ดทุเรียนบ้านที่อยู่ในท้องที่ แล้วก็ทุเรียนบ้าน ที่ที่เกิด ที่โตที่นี่ ก็จะมีความคุ้นเคยกับจุลินทรีย์และเชื้อราในท้องถิ่น ทำให้ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าน้อยมากครับผม
ครับแล้วก็ต่อไปอยากทราบวิธีการดูแลต้นสนทุเรียนนะครับ ว่าที่นี่เขาดูแลกันยังไงครับ
ในเรื่องการดูแลก็เหมือนทั่วๆไปเช่นเราก็จะมีระบบน้ำ ในแปลง ระบบน้ำให้ทุกต้น แล้วก็การใส่ปุ๋ยก็เราก็จะให้ตามรอบ ก็จะดู ความพร้อมของใบทางดินก็ ใส่ตามอายุของทุเรียนครับผม จากการที่สำนักงานเกษตรอำเภอรือเสาะนำระบบ T N V มาใช้กับ กลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียน บ้านไอร์จาดานี้ก็คือทางสำนักงานก็จะมีการ ติดตาม ทุกช่วงของการเติบโต เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ครั้งอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็จะมีการเชื่อมโยง เครือข่ายแล้วก็ให้งบประมาณในการจัดตั้ง ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเพื่อ ใช้ในการผลิตปุ๋ยให้ทางกลุ่ม ซึ่งซึ่งข้อดีตรงนี้คือทำให้ กลุ่มนั้น มีต้นทุนในการ ใช้ปุ๋ย ต่ำกว่า กว่ากลุ่มอื่น ครับ
Ada kerek. Ada tanah. Ada tak lembu. Ha deh. Ha tak lembu. Tak lembu deh. Pas kita mik tak lembu ni deh. Buh dalam tanah ni. Ha deh. Ha deh. Dah. Tanah ni kita buh dalam jari. Jari jari. Ha jari deh. Ha jari deh. Lepas pada tu kita buh air. Mana mana air?
Ha. Buh laga lang pula. Buh lagi ke buh kat atas ni dah buh lagi ke kat mi tak ilmu dah segu ni. Buh dah lagi ke ikan tak mampu.
สุดท้ายนี้นะครับก็การพัฒนาคุณภาพเกษตรกรนะครับ ก็ ต้องอาศัยการ กระบวนการหลาย ๆ อย่างนะครับ ตั้งแต่การพบปะเกษตรกรนะครับ เยี่ยมเยียน และก็ให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้นะครับ แล้วก็ การสนับสนุนงบประมาณต่างๆ จนทำให้คุณภาพของสินค้านะครับ มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ราคาก็ ดีขึ้นนะครับ ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตของเกษตรกรก็ดีขึ้นนะครับ ด้วยระบบส่งเสริมการเกษตรแบบ T N V นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ